สวัสดีค่ะ ก็ที่ปรึกษาการขาย toyota นครธนสาขาเทพารักษ์นะคะ ก็มีรถแต่ง revo สวยๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ในวันนี้ก็จะพาชมเป็น Revo สองจุดสี่ Prerunner รุ่น High Gear Auto ปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะแต่งในคันมิดให้ลูกค้าได้ชมซะส่วนใหญ่ วันนี้เป็นรุ่น High บ้างและจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ที่มาพร้อมด้วยดีไซน์การตกแต่งโดดเด่นไม่เหมือนคันอื่น ๆ ที่ก็เคยรีวิวให้ชมกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวแต่งที่ ยกระดับความดุขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่ารถ High เนี่ยเป็นรถที่หรูอยู่แล้วนะคะ แต่งออกมาเนี่ยนอกเหนือจากดุแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าดุแบบไม่โหดจนเกินไป เพราะอะไร เพราะรถคันนี้มีการตกแต่งผสมผสานระหว่างชุดแต่ง fortezza นะคะ ที่เป็นชุด Mountain X ผสมผสานกันกับชุดแต่งแท้ toyota หลายๆชิ้นเข้ามานะคะ ต้องบอกเลยว่าโดนใจใครหลายๆ คนแน่นอนเลยและเป็นคลิปสั้นๆ เน้นดูอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ใครอยากทราบสเปคครบถ้วนมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ สามารถกดเข้าไปดูในลิงก์เป็นสเปคของรุ่น High รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าคันนี้ที่ก็บอกว่าแต่งออกมาได้แบบดุแต่ไม่โหดจนเกินไปหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงไปชมกันค่ะ นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Revo สองจุดสี่ นะคะ Double Cab นะคะ Prerunner รุ่น High Gear Auto สีบรอนซ์เงิน ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ยกเว้นสีขาวสีเดียวนะคะ รุ่น High จะได้เป็นสีขาวมุก ราคาจะเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับสีขาวมุก accessory ชิ้นแรกที่อยากให้ดูนะคะ เป็นโช้คฝากระโปรงหน้าที่ติดตั้งมากับตัวรถเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายช่วยเบาแรงให้ลูกค้าเวลา งานนะคะ สังเกตดูในทุกๆคลิป มีโช้คฝากระโปรงหน้าแทบทุกคันค่ะ เพราะลูกค้าเวลาดูคลิปแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันช่วยเบาแรงให้ได้จริงๆนะคะ ใช้งานได้ง่ายนะคะ นี่เวลาปิดนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือค่ะ ใช้น้ำหนักนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ครั้งเดียวนะคะ สามารถปิดได้สนิทได้เลยค่ะนะคะ กระจังหน้าของตัวรุ่น High นะคะ จะเป็นสีดำเงาตัดด้วยขอบโครเมียมแบบนี้เดิมๆของเขาอยู่แล้ว แต่เพิ่มความหรูหราด้วยคิ้วกระจังหน้าตัวนี้ซึ่งไม่ได้ติดมาจากโรงงาน ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ Hilux ที่มาในชิ้นงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รุ่น High สังเกตง่ายๆ จะมีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศามาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะนะคะ อีกชิ้นหนึ่งที่โดดเด่นเอามากๆเลยนะคะ คันนี้เลือกติดเป็นชุดตกแต่งกันชนหน้าแท้ toyota ชิ้นงานเป็นสีดำนะคะ ลูกค้าเลือกตัดด้วยสีแดงนะคะ ฉะนั้นรถเป็นสีบรอนซ์เงินเวลาเลือกสีแดงเนี่ยชุดกันชนหน้าของเรานอกเหนือจากว่าให้ความบึกบึนแล้วนะคะ ยังให้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็โดดเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะ นะคะ มาพร้อมด้วยคิ้วไฟตัดหมอกแบบโครเมียม ไม่ได้มาจากโรงงานเช่นกันเดิมๆจากโรงงานคิ้วไฟตัดหมอกก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ สังเกตดูว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เลือกติดคิ้วกระจังหน้าแล้วเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกคิ้วไฟตัดหมอกโครเมียมคู่กันไปด้วยนะคะ มันก็จะดูเข้าเซตกันคิ้วกระจังหน้าก็เป็นโครเมียม มันก็จะดูแบบหรูหราไปอีกระดับหนึ่งค่ะนะคะ คิ้วไฟหน้านะคะ ดีไซน์ไฟหน้าของเขาก็เป็นแบบเดิมเลยนะคะ มีไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมไฟ Follow Me Home นะคะ แต่นะคะนอกเหนือจากความหรูหราของดวงไฟแล้วนะคะ ลูกค้าเพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยคิ้วไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านของ Forteza ชิ้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มีสัญลักษณ์ตัวอักษรของ Forteza อยู่ตรงที่คิ้วไฟหน้าเลย ชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้า ฉะนั้นเห็นไหมว่าโคมไฟเรามันก็จะลากยาวมาถึงฝากระโปรงเลย มันก็จะดูใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นค่ะนะคะ ลูกค้านะคะอยากเพิ่มความดุให้กับตัวรถนะคะ ลูกค้าก็เลยขอเลือกชุดตกแต่งซุ้มล้อเป็นของ Forteza ชิ้นนี้เลย ชิ้นงานของ Forteza จะเป็นสีดำทั้งชิ้นไม่มีแถบเงิน ไม่มีแถบแดงเหมือนของชุดแต่งแท้ Toyota นะคะ แต่ของเขาเนี่ยจะเพิ่มความดุด้วยการตกแต่งหมุดกระดุมที่คิ้วซุ้มล้อแต่เหมือนที่ก็เคยแจ้งในทุกๆคลิป จะไม่ได้มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนแนวการติดตั้งตัวรถยังไงเราแกะออกมาเนี่ยไม่มีรอยเจาะตัวรถแต่อย่างใดทั้งสิ้นค่ะ นะคะ คันนี้ติดฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะคะสามบานหน้า หกสิบ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ นะคะ กระจกมองข้างอันนี้เดิมๆนะคะ ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรก็จะเป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวที่หูกระจก เหมือนเดิมค่ะรุ่น High ก็คือสังเกตที่กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะอ่าแล้วก็มีไฟ welcome light ด้วยนะคะ มีเป็นระบบ บี เอส เอ็ม แจ้งเตือนมุมอับสายตาเวลารถวิ่งตัดผ่านด้านข้างนะคะ รายละเอียดลึกๆก็ไปดูในลิงก์ที่ก็แปะไว้ให้สำหรับสเปคของรุ่น High นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าอาจจะเห็น อุปกรณ์ที่เป็นมงคลหรือว่าเครื่องมือการใช้งานต่างๆภายในตัวรถนะคะ เหมือนมีการใช้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ย ลูกค้านำรถออกไปใช้งานแล้ว แต่ลูกค้าใจดีมากๆเลยนำรถกลับมาเพื่อให้ก็ทำคลิปให้ลูกค้าทางบ้านได้ชมกัน ต้องขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ลูกค้าใจดีมากๆเลย เพราะว่าลูกค้าอภินันทนาการแต่งของเขาเองนะคะ ออกมาเนี่ยอยากให้ลูกค้าทางบ้านได้ดูเป็นแนวทางกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าติดกันสาดแท้ของ Toyota ชิ้นนี้ค่ะ พร้อมด้วยชุดตกแต่งราวหลังคาที่เป็นสีบรอนซ์เงิน ชุดตกแต่งราวหลังคาจะมีให้เลือกสีส้มกับสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเลือกชิ้นนี้ค่ะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินเพราะว่าเข้ากันได้กับรถทุกสีนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถด้วยเบ้ามือจับแบบสปอร์ตชิ้นนี้เลยนะคะ นี่นี่ลูกค้าเอารถไปเจิมมาแล้วนะคะ นะคะ ชิ้นงานโดดเด่นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่อยากให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดกาบข้างของ Forteza ค่ะนี่ กาบข้างของ Forteza จะเป็นดีไซน์เห็นไหมคะ จะไม่ได้เรียบเรียบนะคะ ดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะให้ความสปอร์ต พร้อมด้วยตัดกับเส้นสายสีแดงที่ให้ความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เอกลักษณ์พิเศษของกาบข้างของ Forteza เนี่ยเขาจะติดตัวกาบข้างเข้าไปยังชายบันไดด้านในเลยเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดู นี่นะคะ ลูกค้าเห็นไหม นี่คือตัวกาบข้างที่ว่าเขาติดยังชายบันไดตรงนี้เลย นะคะอ่าแต่เวลาปิด ไม่ได้มีความแตกต่างแต่อย่างใดเลยค่ะลูกค้า มันก็จะดูเป็นชิ้นงานเดียวกัน นะคะเนี่ยมันก็จะดู smooth ไปเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะคะ ของ Forteza เนี่ยเขาจะเรียกชุดกลับข้าง แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นงานแท้ของ Toyota นะคะ เขาจะเรียกว่าคิ้วกันกระแทกประตูนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะงงว่าทำไมบางคลิปก็เรียกกลับข้างทำไมบางชุดก็เรียกเป็นคิ้วกันกระแทกนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งภายในกันค่ะ ภายในของตัวรุ่น High นะคะเบาะหนังเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยด้ายออกสีเทาอยู่แล้วนะคะอ่าแต่ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้าจะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ทั้งหน้าและหลังให้ลูกค้าค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยกังวลว่ามาจากโรงงานแล้วก็มาบอกว่าแถมให้ลูกค้าหรือเปล่า หรือเอากล้องลูกค้าไปทำอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ลูกค้าไม่ได้มีมาจากโรงงานเป็นอ c เซสซอรี่ที่ลูกค้าต้องติดตั้งเพิ่มเติมเท่านั้นลูกค้าถึงจะได้นะคะ ติดตั้งเป็นฝาถังน้ำมันโครเมียมชิ้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ซุ้มล้อจะตั้งรับกับฝาถังน้ำมันโครเมียมพอดีเลย นะคะ ฝาถังชิ้นนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะติดซุ้มล้อของชิ้นงานไหนเนี่ย มันจะเข้าเป็นชุดเดียวกันได้เลยนะคะ มาดูดีไซน์โคมไฟท้ายกันบ้างค่ะ โคมไฟท้ายปกติของตัวรุ่น High เนี่ยมันจะเป็น แอล อี ดี Light Guiding ให้ความหรูหราอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้ติดเป็นชุดครอบไฟท้ายเพิ่มเติมเป็นของ Forteza ฉะนั้นลูกค้าเห็นไหมว่าคิ้วไฟท้ายของ Forteza เมื่อติดเข้ามาโคมไฟของเราก็จะดูเห็นไหมคะ ดูใหญ่ขึ้นมาทันทีเลย รวมถึงเนี่ยดีไซน์เส้นสายของเขาให้ความโฉบเฉี่ยวนะคะ ให้อารมณ์สปอร์ต แล้วก็ขับขี่บนท้องถนนเนี่ยมันก็จะโดดเด่นเอามากๆเลยค่ะ เห็นกันชนท้ายไหมคะ รุ่น High กันชนท้ายจะเป็นแบบนี้แล้วสำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดย้ำให้อีกทีนึงเพราะอะไรเพราะว่าตัว High ล่าสุดนะคะ เขาจะมีตัวระบบ อาร์ ซี ที เอ นะคะ แจ้งเตือนมุมอับสายตาเวลารถวิ่งตัดผ่านด้านท้ายให้ ฉะนั้นมันจะมีเรดาร์ฝังอยู่บริเวณกันชนท้าย อันนี้สังเกตอีกหนึ่งจุดนะคะ สังเกตง่ายๆสำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดมันจะมีเครื่องหมายอยู่ว่าลูกค้าห้ามขึ้นเหยียบ เพราะว่ามันจะมีเรดาร์ฝังอยู่บริเวณกันชนท้ายตัวนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วตัวรุ่น High หน้า สอง จุดหลัง สี่ จุดเห็นไหมคะเซ็นเซอร์กะระยะ นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไม่ได้มีมาจากโรงงานจะเป็นผ่อนแรงฝาท้าย นี่ เบาจริงๆค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้ามีโอกาสลูกค้าลองไปเปิดของคันที่ไม่ได้ติดดู อารมณ์จะคนละ feel กันกับที่ก็เปิดให้ลูกค้าดูเลยมันจะหนักมากๆนะคะ ติดมาปุ๊บเบามากๆเห็นไหม แล้วก็ติดเป็นพื้นปูกระบะ liner นะคะ เกรดพรีเมียมของแท้ของ Toyota ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามมาอยู่แล้ว มือเปิดฝาท้ายก็ดีไซน์เดิมนะคะหมายถึงมีมาจากโรงงาน อันนี้ไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติม สติกเกอร์มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเอาไว้ให้ดูเป็นแนวทางกัน ชี้แจงนิดนึงว่า ตัวนี้ผสมผสานระหว่างชุดแต่งแท้ของ Toyota กับชุดแต่งของแบรนด์ Forteza แต่ของแบรนด์ Forteza เขาจะเรียกว่าชุด Mountain X นะคะ เพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านว่าก็สงสัยว่าตกลงเนี่ยชุดแต่งนี้คือมันชุดแต่งอะไรกันแน่ของ Forteza คือเป็นชุดแต่ง Mountain X ในแบรนด์ Forteza นะคะลูกค้านะคะ เพราะว่าของเขาจะแต่งในหลาย ๆ รุ่นนะคะของแบรนด์ Forteza จะแต่งในรถ Yaris Fortuner หรือจะเป็น Revo ตัวสูงตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะเรียกแตกต่างกันไปนะคะ ก็ก็เลยแจ้งให้ลูกค้ารับทราบกันง่าย ๆ ว่ามันเป็นของแบรนด์ Forteza นะคะ เอาไว้ดูเป็นแบบอย่างหนึ่งคัน ไม่จำเป็นต้องแต่งเหมือนใครก็ได้ ตามสไตล์ตัวเองที่แน่ ๆนะคะ หล่อที่สุดสำหรับเราอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าคงหล่อที่สุดสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ อยากได้แบบนี้ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้ค่ะ และแคมเปญดีๆ ยังมีให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องเลยถึงแม้จะเป็นรุ่นไฮก็ตาม แต่ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถ แปดร้อย ได้เหมือนเดิม โดยยังคงใช้เงื่อนไขง่าย ๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงเป็นพนักงานบริษัทอายุงานเกิน สอง ปีนะคะ เป็นพนักงานประจำนะคะ หรือเป็นลูกค้าที่มีการครอบครองรถยนต์เกิน สอง ปี จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นชื่อตัวเองนะคะ รายได้ cover กันกับตัวค่างวดประวัติเครดิตดีระดับหนึ่งนะคะ ถ้าจะใช้เงินออกรถ แปดร้อย เงื่อนไขตามที่แจ้งใช้ได้แน่นอนเลยนะคะ หรือนะคะลูกค้าบางท่าน เราเยอะๆนะคะ เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ ในกรณีที่ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไประยะเวลาผ่อนจ่าย สี่ ปี เลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะ แต่ลูกค้าบางคนโอ้ยสี่ปีมันหนักจังเลย ลูกค้าอาจจะเลือก ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีก็ได้ ดอกเบี้ยก็แค่ศูนย์กว่าๆหรือบาทกว่าเท่านั้นนะคะ หรือนะคะจะเลือกนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเต็มคันก็ได้ เรามีหลายช้อยให้เลือกก็เลือกให้ตรงกันกับความต้องการของตัวเองมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ลองโทรมาปรึกษากันนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ มีรถรุ่นไหนออกใหม่นะคะ หรือรถรุ่นไหนแต่งสวยๆนะคะ ก็จะมารีวิวให้ชมกันยังไงขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามก็จนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ